มีคนมาถ่ายรูปกัน เนี่ยเขาทำ แล้วก็ทำตรงนี้กั้นเหล็กเนาะ แข็งแรงทนทานมากเนาะ กันตกเนาะ ทำเป็นขั้นลง สุดยอดมากเมืองไทย ทำได้ทุกอย่างนะ ความเจริญของเมืองไทย ใครมาก็ต้องหลงใหล แล้วก็ถ่าย <laughs> โอ้
Come on. Come on.
นี่เราก็อยู่สกายวอล์คสาทรทุกคน ดู ความอลังการงานสร้าง คน สุดสวยหรู โอ้โห สร้างได้สุดยอดมากเลย คน แค่ย่านนี้ก็เจริญมากแล้ว เมืองไทยเนาะ ทำได้ อย่าง สวย แดดไม่ร้อนเนาะ โอ้โห ตึกคอนโดสูง เป็นสวนเนาะ สกายวอล์คทุกคน ใครมาก็ มาช่วงเย็นเนาะ ประมาณ 4 โมงเนาะ กำลังดีเนาะ นี่ก็จะ 5 โมงแล้วทุกคน กำลังดีเลย ติดกับช่องนนทรีเนาะทุกคน BTS เนาะ ช่องนนทรี แล้วก็เดินข้ามมาเนาะ รถโดยสารด่วนพิเศษเนาะ ก็จะมาถึงสกายวอล์คตรงนี้เลย เขาทำเป็นสวนเนาะ พู้นเนาะ ฝั่งช่องนนทรี สวยมากเลย คอนโดสุดหรู นี่ครับ โอ้โห มีแบบนี้ด้วยอะ เขาทำได้สุดยอดมากทุกคน ใครที่จะมาถ่ายรูปเนาะ มาตอนนี้กำลังดี ช่วงเวลาเนาะ 5 โมง หรือ 4 โมงเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันไม่แดดเนาะ ตึกคอนโดบังหมด ตึกสูงบังหมด โอ้ ปลูกต้นไม้เนาะ ทำเหมือนธรรมชาติเลย สวยจริง โอ้โห มียูทูบเบอร์มาถ่ายด้วย เนี่ยนะ นักท่องเที่ยวเนาะ โอ้โห ทุกคน เขาทำ สโลปไปสโลปมานะ สวยเลยเนาะ แบบนี้ก็มีเมืองไทยเนาะ ความเจริญของเมืองไทย ใครมาก็ต้องหลงใหล แล้วก็ถ่าย <laughs> โอ้ สวยจริง เป็นธรรมชาติ ลมเย็น เห็นวิว เห็นตึกคอนโด สองข้าง สวยหรูเลย เดี๋ยวจะพาเดินไปนู่นเนาะทุกคน โอ้โห มีคนมาถ่ายรูปกัน เนี่ยเขาทำ แล้วก็ทำตรงนี้กั้นเหล็กเนาะ แข็งแรงทนทานมากเนาะ กันตกเนาะ ทำเป็นขั้นลง สุดยอดมากเมืองไทย ทำได้ทุกอย่างนะ โอ้โห สโลปดู มีคนมาถ่ายรูป สุดยอดจริง เนี่ย ตรงนี้ คนมาถ่ายรูป เนี่ย ทุกคน ป๊าดเจ้า โดดจะมีที่นั่งเนาะ ทำสโลปไปสโลปมาเนาะ สวยมากเลยนะ ใครที่จะมาพักผ่อนก็มาได้เนาะ กำลังดีเนาะช่วงนี้ 5 โมงเย็น เนี่ย สุดยอดเลย ป๊าดโธ่ คนไทยทำได้นะ ทำเพื่อประชาชนจริงๆ ทุกคน ไม่มีที่นั่ง ก็ทำก้อนหิน สุดหรูเลยเนาะ วางไว้แบบนี้เลย มีตัวกวางนะ สวยเลย โอ้โห นี่ <laughs> มีแบบนี้ด้วยนะ เปิด สุดหรูเลยนะ ยาวไปนู่นเลย เมืองไทยทำได้ โอ้โห สุดยอด มีน้ำด้วย แบบนี้เลยนะทุกคน มีแต่ตึกคอนโดเนาะรอบๆ ถือว่าย่านนี้เจริญมากๆ เลย นี่มีสกายวอล์คขึ้นไป โอ้ย เขาทำทางเดินเนาะ สุดหรูเลย สวยจริง เฮ้ ป๊าดติโธ่ เดินยาวไปได้เนาะ ลึกอยู่นะเนาะ แต่ตรงนี้เขาไม่ทำกั้นให้คนมานั่งชมวิวเนาะ ตึกคอนโด ดู ป๊าดติโธ่ ดูทุกคน อันนี้ก็อยู่สกายวอล์คหรือว่าสะพานลอยแล้วทุกคน สวยไหมทุกคน นี่ก็เดินได้เนาะทุกคน เขาทำเดินไปนู่นเลย ป๊าดติโธ่ เมืองไทย เจริญกว่านี้ไม่มีแล้วทุกคน ทำได้ขนาดนี้เลย ตึกยาว เอาเนาะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวม่วนก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปเนาะ สิ่งสำคัญอย่ากดข้ามโฆษณาเนาะ เบิ่งโฆษณาให้บ่าวคำมอนด้วยเด้อเนาะ เพื่อมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อเนาะ สวัสดีครับ สบายดีเนาะ พบกันใน EP หน้าเนาะ บ๊ายบาย